ช่อง ซีรี ผี
เรื่องมารหัวขน สีคำ เธอเป็นสาวใช้ของดิฉัน เธอเป็นคนต่างชาติ เข้ามาทางมุกดาหาร ดิฉันพาไปทำบัตรแรงงานต่างด้าวเรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้ว เธอสวย สูงโปร่ง รูปร่างดี จึงมีเพื่อนฝูงมากมาย และมีผู้ชายมาจีบเยอะ ส่วนใหญ่เป็นคนชาติเดียวกับเธอที่ทำงานอยู่แถบชานเมือง ทุกเดือนสีคำจะขอมีวันหยุดเดือนละสองวัน ดิฉันเตือนว่าให้ระวังนะ ถึงจะมีบัตรแต่ก็ไปเที่ยวข้ามเขตไม่ได้ แต่เธอดื้อ เธอบอกว่าอยากจะไปหาเพื่อน ส่วนใหญ่เธอจะขอไปเย็นวันศุกร์กลับมาค่ำวันอาทิตย์ เหตุการณ์เป็นเช่นนั้นอยู่ตลอด จนกระทั่งสีคำตั้งครรภ์ แล้วท้องกับใครไม่ท้อง เธอกำลังจะมีลูกกับสามีของเพื่อนเธอเอง เป็นเรื่องสิคะแบบนี้ สีคำกลุ้มอกกลุ้มใจมาก เพราะเพื่อนกลุ่มนี้ไม่ใช่ใครอื่น เป็นคนหมู่บ้านเดียวกับเธอทั้งนั้น เรื่องตั้งครรภ์นี่ยังไม่มีใครรู้ คืนรู้รักก็ถึงหูพ่อแม่เธอแน่ จะต้องอับอายขายขี้หน้ากันใหญ่ เธอจะกลายเป็นเสนียดจันไรของหมู่บ้าน มันต้องเกิดเรื่องยุ่ง แน่ๆ ตอนที่สีคำมาบอกดิฉัน เธอท้องได้ห้าเดือนแล้ว แต่ท้องสาวมันดูไม่ออกหรอก ต้องเจ็ดเดือนขึ้นไป จึงจะเห็นชัดเจน สีคำยังนุ่งยีนใส่เสื้อยืด พุงยืดนิดๆ แทบไม่ผิดปกติ เธอมาปรึกษาว่าจะทำยังไงดี เธออยากเอาลูกออก ดิฉันใจหายกับความคิดของเธอ ยิ่งตัวเองเป็นคนต่อต้านเรื่องทำแท้ง เพราะเห็นว่ามันคือฆาตกรรมชัดๆ คือถ้าไม่อยากตั้งท้องก็ต้องหาวิธีป้องกันแต่แรก คุมกำเนิดหนาไม่ยากหรอก กินยาก็ได้ง่ายที่สุด ถ้าไม่ลืมก็รับรองได้เกือบร้อยเปอร์เซนต์ว่าจะไม่มีเด็กในท้องเด็ดขาด พูดถึงเรื่องทำแท้ง ดิฉันบอกสีคำว่า ถ้าคิดจะทำจริงๆ ก็ควรทำตั้งแต่ก่อนสามเดือนโน่น มาบอกเอาตอนนี้มันสายเสียแล้ว เด็กมีอวัยวะครบถ้วนแค่ตัวนิดเดียว ถ้าไปฆ่าเขาก็สงสารมาก และเป็นบาปหนักด้วยสีคำทำหน้าเฉยๆ ดิฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แต่เธอหันไปปรึกษานะต้อยแทนต้อยคือแม่ครัวบ้านดิฉันค่ะ เธออายุตั้งสามสิบกว่าแล้ว แต่คิดเหมือนเด็กๆ คือไม่รู้เป็นอะไร ไม่ยอมคุมกำเนิด เธอแต่งงานมาหลายปีแล้ว มีลูกคนหนึ่งอายุราวสิบขวบ เธอบอกว่าไม่อยากมีอีกเพราะเลี้ยงไม่ไหว แต่ต้อยก็ตั้งครรภ์ทุกปีเลย ท้องทีก็ไปทำแท้งที เท่าที่รู้นี่สี่ครั้งแล้วนะ เมื่อเห็นสี่คำคุยกับต้อย ดิฉันก็พอเดาออกว่าเธอกำลังจะทำอะไร แต่ใจก็ยังไม่เชื่อว่าจะทำได้ เพราะอายุครรภ์มาก แล้วหนึ่งเดือนผ่านไป สี่คำตัดสินใจไม่ถูก แต่ดิฉันโล่งอกว่าเด็กคนนี้ต้องได้คลอดออกมาดูโลก แน่ๆ และให้คำปรึกษาให้คลอดลูกออกมาก่อน แล้วค่อยหาทางออกกันใหม่ ถ้าสีคำไม่เลี้ยงก็อาจจะยกให้ใครไปก็ได้ หลังจากคลอดแล้วเราคงต้องคุยกันอีกหลายเรื่อง ทั้งแง่กฎหมายและการหาคนเลี้ยงดูเด็กคนนี้วันหนึ่ง เป็นวันที่สี่คำตั้งท้องได้เกือบครบเจ็ดเดือน เธอบ่นปวดท้อง ต้อยก็อาสาว่าจะพาไปหาหมอ ดิฉันไม่คิดเลยว่าจะถูกสองคนนี้เล่นละครตบตาเอา ดื้อๆ ปรากฏว่าสีคำกำจัดลูกของเธอจนได้ จะด้วยวิธีใดก็ไม่ทราบ ต้อยพาเธอไปที่ไหนสักแห่ง จ่ายเงินจำนวนไม่กี่พันแล้ว ทำให้มันคลอดออกมา ดิฉันไม่อยากนึกถึงภาพสยดสยองของเด็กที่เป็นทารกครบถ้วนบริบูรณ์ ถูกสังหารในครรภ์แม่ แล้วนำร่างไร้ชีวิตออกมาทิ้งเหมือนซากสัตว์สีคำ ทำอะไรไม่ได้ไปสามวัน แล้วเธอก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ดูสดใสสบายใจอย่างยิ่ง แต่มันเป็นความสุขสบายที่แสนสั้นเหลือเกิน เพราะไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น สีคำและต้อยถูกผีทารกหลอกหลอนจนแทบเป็นบ้าไปทั้งคู่ ต้อยซึ่งทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับ จะรู้สึกว่าเห็นเด็กทารกวิ่ง อยู่รอบตัวเธอเกือบตลอดเวลา ทีแรกนึกว่าแมวหรือหนู แต่ต้อยเห็นว่าเป็นเด็กจริงๆ และคนในซอยก็ทักบ่อยมากว่ามีเด็กขี่คอต้อยไปไหนมาไหนด้วยส่วนสีคำ มันเริ่มจากเสียงร้องเหมือนลูกแมวดังอยู่ในห้องเธอทุกคืน จากนั้นเต้านมเธอก็เจ็บคัดแบบแม่ลูกอ่อน เธอเริ่มถูกผีอำและเห็นเป็นทารกปีนขึ้นมากินนม แต่เมื่อรู้สึกตัวจะพบว่ามีเลือดสดๆ พุ่งออกมาแทนน้ำนม ขาวๆ เสื้อของสีคำเกือบทุกตัวมีคราบเลือดเปรอะไปหมด เธอเจ็บปวดทรมานมาก ในห้องก็มีแต่กลิ่นซากเน่าและคาวเลือด สุขภาพสีคำทรุดโทรมลงอย่างน่ากลัว สีคำกับต้อยจับมือกันทำบุญก็แล้ว ทำสังฆทานก็แล้ว แต่ผีทารกไม่ยอมรามือเลย มันเล่นงานจนต้อยไม่สบาย ต้องเข้าโรงพยาบาล สุดท้ายก็กลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่มีเรี่ยวแรง ต้องลาออกจากงานที่บ้านดิฉันไปโดยปริยาย ต้อยฝันร้ายเป็นประจำว่ามีเด็กทารกกลุ่มหนึ่ง กอดรัดฟัดเหวี่ยงแย่งกันให้เธอเป็นแม่ให้ได้ ส่วนสีคำก็ลาออกเหมือนกัน เธอไม่สบายมากด้วยโรคประหลาดที่หมอไม่ทราบสาเหตุ น้ำนมเธอเป็นเลือด แล้วยังปวดท้องทุรนทุราย เหมือนมีใครมาฉีกไส้ดิฉัน ไม่ทราบข่าวคราวว่าป่านนี้สีคำเป็นอย่างไร รู้แต่ว่าเมื่อรับคนรับใช้ใหม่มา เขาก็อยู่ในห้องสีคำอย่างสุขสบาย ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ดิฉันสังหรณ์ว่าผีทารกยังติดตามและยังวนเวียนอยู่ ใกล้ๆ ต้อยกับสีคำอย่างไม่มีวันเลิกรา จนกว่าจะทวงหนี้ชีวิตได้สำเร็จให้สะสมกับสิ่งที่พวกเธอได้กระทำลงปอ
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ